มาอัปเดตรายได้ล่าสุดของกัปตันอเมริกา Brave New World ศึกฮีโร่จักรวาลใหม่กันนะครับ ซึ่งรายได้หลังจากที่ผ่านมา สอง สัปดาห์แล้วเนี่ย รายได้รวมอยู่ที่ สองร้อยแปดสิบเก้าจุดสี่ ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐครับ ตีเป็นเลขกลมๆครับ สองร้อยเก้าสิบ ล้านเหรียญนั่นเอง ซึ่งเป็นตัวเลขที่ถามว่าน่าพึงพอใจไหม ตอบตรงๆเลยว่าไม่ครับ เพราะตามรายงานเนี่ย ถ้าจะคุ้มทุนนะครับ อยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบห้า ล้านเหรียญเลย ซึ่งตอนนี้แค่ สองร้อยเก้าสิบ ล้าน ขาดประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านกว่าๆเลยนะ ซึ่งเป็นอะไรที่เยอะมาก แล้วตอนนี้เนี่ยหนังเข้ามา สอง สัปดาห์แล้วครับ ซึ่งต้องขอบอกกระบวนการหรือสถิติหน่อยว่า ช่วง สอง สัปดาห์แรกเนี่ย มันจะเป็นช่วงที่รายได้หนังเนี่ย มันค่อนข้างจะพุ่งปรี๊ดของกราฟ กราฟสถิติมากๆ หลังจาก สอง อาทิตย์แล้วเนี่ย มันจะค่อยๆเบาลงครับ ซึ่งนี่เป็นสิ่งที่น่าเป็นห่วงมากๆ เกรงว่ากัปตันอเมริกา Brave New World ภาคนี้เนี่ย อาจจะไม่เชิงเจ๊ง แต่ไม่ได้กำไร แล้วก็ไม่ถือว่าเป็นหนังที่ประสบความสำเร็จอีกเรื่องหนึ่งเลยก็ว่าได้ เพราะว่าโห เพราะทุนสร้างเขาอยู่ หนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านเนี่ยท่านผู้ชม แล้วตอนนี้ได้แค่ สองร้อยเก้าสิบ อะ เท่ากับได้กำไรแค่ หนึ่งร้อยสิบ สิบ ล้านเอง ซึ่งตอนนี้แบบเป็นเป็นที่น่ากังวลแล้วอะ และที่สำคัญนะท่านผู้ชม ในเขาเรียกว่าแฟรนไชส์กัปตันอเมริกาเนี่ย ถ้าสมมุติได้ไม่เกิน สามร้อย ล้านเหรียญเนี่ย น่าจะเป็นกัปตันอเมริกาที่สร้างรายได้น้อยที่สุดในแฟรนไชส์เลยก็ว่าได้ ซึ่งก็โอ้โห ได้ยินแบบนี้แล้วเป็นเครียดนะ เพราะว่ามัน แต่จริงๆมันมีหลายปัจจัยนะ ไม่ใช่ว่าการที่แซมเป็นกัปตันเนี่ย แล้วคนไม่ดู มันมีหลายปัจจัยมากๆ อาจจะมีรวมถึงปัจจัยคนที่ไม่ชอบกัปตันอเมริกาผิวสีผิวดำ หรือมองว่าแซมไม่มีราศีนู่นนี่นั่น บวกกับเอ่อเนื้อเรื่องหรือเนื้อหามันอาจจะไม่ได้น่าสนใจจนดึงดูดให้คนที่จะเข้าไปดูในโรงภาพยนตร์นะครับ เอาตรงๆนะครับ สังคมหรือยุคปัจจุบันน่ะ ถ้ามันไม่ใช่หนังที่เราอยากดูจริงๆอ่ะ เราไม่เข้าไปดูมันในโรงภาพยนตร์หรอกครับ เพราะอย่างที่รู้ๆกันว่าสมัยนี้เนี่ย มันมีแพลตฟอร์มหนังมาก Netflix Disney นู่นนี่นั่น อะไรอย่างนั้นนะครับ และทีนี้เนี่ย Marvel อ่ะมาอยู่ใน Disney ครับ หนัง Marvel เข้าอย่างมากประมาณเดือนถึงสองเดือน ไม่เข้า Disney แหละครับฉะนั้นสำหรับใครบางคนแล้วเนี่ย ถ้ามันไม่ใช่หนังที่เขาอยากจะดูจริงๆเนี่ย เขาไม่ยอมเสียเงินควักไปดูในโรงภาพยนตร์หรอกครับ ยิ่งเศรษฐกิจโรงหนังในสหรัฐอเมริกาเนี่ยย่ำแย่มากครับ คือคนไปดูในโรงหนังน้อยมาก จนแบบบางทีโรงหนังเจ๊งไปเลย ซึ่งในไทยนี่ยังถือว่าโอเคนะ เศรษฐกิจโรงหนังยังถือว่าเรื่อยๆ แต่ว่าแบบ โอ้โห ค่าตั๋วถ้าไม่สมัครพวกบัตร M Pass M Gen เนี่ย สองร้อยแปดสิบ นะท่านผู้ชมขั้นต่ำสามร้อยกว่าแบบโอ้โห และยิ่ง IMAX อะไรพวกนี้ยิ่งแพงครับ ถ้าไม่ใช่หนังที่เราอยากดูเราคงไม่ยอมควักตังค์ในกระเป๋าไปดูหรอกครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยหนึ่งสำคัญเลยนะ ที่ทำให้หนังเรื่องนี้เนี่ย มันแบบรายได้มันหายไปเยอะมาก ซึ่งรายได้ทั่วโลกตอนนี้ก็โอ้โห อย่างที่บอกไปข้างต้น สองร้อยเก้าสิบ ล้านเหรียญ แล้วคือแบบอย่างมากหนังมันอยู่ในโรงไม่เกิน หนึ่ง เดือนครับ ถ้ากับกัปตันอเมริกา Brave New World เนี่ยเหลือเวลาอีกแค่ สอง อาทิตย์เนาะในการที่จะสร้างรายได้ ซึ่งโอ้โห ก็คือแบบคนน่าจะน้อยลงไปหายๆกระแสเนาะ ซึ่งโอ้โห ไม่ ไม่รู้จะได้ถึง สี่ร้อยยี่สิบห้า หรือเปล่า แต่ผมก็เป็นกำลังใจให้นะ หวังว่ามันจะถึง แล้วคลิปนี้ก็ไม่ได้จะพูดเพียงแค่รายได้ แต่อยากจะบอกเกี่ยวกับข่าวลือที่แต่ก่อนผมก็เชื่อเหมือนกันว่า กัปตันอเมริกา Brave New World เนี่ย มันมีทุนสร้างสูงถึง สามร้อยห้าสิบถึงสี่ร้อย ล้านเหรียญจริงไหม สรุปคือไม่จริงนะครับ ความจริงก็คือมีทุนแค่ หนึ่งร้อยแปดสิบ ล้าน แล้วไอ้ข่าวพวก สามร้อยห้าสิบถึงสี่ร้อย ล้านมันมาจากไหนล่ะครับพี่ มันมาจากว่ามันจะมีช่วงแรกๆของหนังก่อนที่เขาจะฉายให้ท่านผู้ชมได้ดูเนี่ย มันจะมีรอบสื่อสำหรับนักวิจารณ์ครับ ซึ่งนักวิจารณ์กลุ่มแรกเนี่ยได้ดูกัปตันอเมริกา Brave New World แบบเวอร์ชั่นหนึ่งเลยนะ แล้วเขาบอกว่ามันไม่ดี มันห่วยมาก จนทำให้ทาง Marvel เนี่ยต้องไปแก้ไขและปรับปรุงถ่ายซ่อมกัปตันอเมริกา Brave New World จะเป็นฉบับปัจจุบันที่เราได้ดูกันในโรงภาพยนตร์นะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่แบบ ไม่รู้นะว่าสำหรับนักวิจารณ์มันอาจไม่ชอบอะแต่สำหรับเราเราก็ไม่รู้ว่าไอ้ฉบับเวอร์ก่อนที่มันจะมาแปลงเป็นในโรงอย่างนี้เนี่ย มันดีกว่าฉบับในโรงตอนนี้หรือเปล่า แล้วอีกอย่างนึงคือสิ่งที่หายไปเลยนะ คือทีม Serpent Society ครับ เป็นสิ่งที่หายไปเลย เราจะเห็นภาพจากกองถ่ายว่าจะมีเซตซินโลลินด้วย มีหลายคนเลยในกลุ่ม Serpent Society ที่มีบทบาทในภาคนี้เนี่ย จะถูกตัดบทไปหมดเลย เหลือแค่ไซวินเดอร์ของจอห์นคาร์โลเอสปาซิโตครับที่ยังยืนหยัดอยู่คนเดียว ซึ่งเป็นสิ่งที่ไซวินเดอร์มาแค่ act แล้วก็โดนจับคุกไป แล้วไอ้ตัวละครที่เหลือโดนตัดบททิ้งไปง่อยๆเลย ซึ่งเป็นสิ่งที่น่าเสียดายมากๆ คือแบบมันเอา Serpent Society มาฆ่าทิ้งเลยก็ว่าได้ ซึ่งอันนี้ก็เป็นจุดเล็กๆน้อยๆที่โดนตัดไป ซึ่งผมไม่รู้ว่ามันมีอะไรที่โดนตัดไปมากกว่านี้หรือเปล่านะ แบบโดนตัดไปแล้วรู้สึกว่า Serpent Society ไม่ต้องใส่มาก็ได้อะแบบมีไม่มีก็ได้อะเนาะ แล้วท่านผู้ชมอะแบบ คิดเห็นกันยังไงอะก็น่าเป็นห่วงนะ คือไม่เจ๊ง แล้วก็ไม่ได้พัง แต่ก็ไม่ได้ประสบความสำเร็จ ถึงแม้ว่าผมคลิปที่แล้วเนี่ยผมเปิดคลิปเลยนะว่าเป็นหนังที่เปิดตัวรายได้สูงสุดแห่งปี สองพันยี่สิบห้า เปิดตัวสูงสุดจริงครับในปี สองพันยี่สิบห้า พอดีเพิ่งเดือนกุมภาเดือนที่สองเอง ปีหนึ่งมี สิบสอง เดือนครับ อย่าลืมแล้วมันจะมีหนังอีกสักกี่เรื่องที่จะเข้าแล้วน่าดูมากกว่ากัปตันอเมริกา ซึ่งแน่นอนว่า ต้องมีภาพยนตร์หรือหนังที่มาโค่นล้มตำแหน่งกัปตันอเมริกา Brave New World อย่างแน่นอน ซึ่งก็เป็นกำลังใจให้ <laughs> ไม่รู้จะพูดอะไรเลยเป็นกำลังใจให้หวังว่าจะ อีกสักนิดหน่อยแล้วกันให้ได้กำไรสักนิดนึง นะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ท่านผู้ชมคิดเห็นกันอย่างไรก็คอมเมนต์กันได้อย่างจุใจเลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ OatArtist กันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนรอบที่ล้านแปดครับ สวัสดีครับ